เรากำลังพูดถึงในส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวกับนางนาคพระโขนงนะฮะหนังของคุณนนทรีนิมิบุตรหลายปีก่อนที่สร้างขึ้นมาและส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือเรื่องราวของปั้นเหน่ง ซึ่งก็เป็นหัวเข็มขัดเอามาทำเป็นหัวเข็มขัดแต่ว่าหัวเข็มขัดนั้นทำโดยกะโหลกส่วนหน้าผาก
ครับ
ของนางนาคพระโขนง
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ล่ำลือ เขาเรียกว่าฮือฮาเป็นอย่างมาก
ครับ
อาจจะมีจารึกอยู่ที่ไหนในนั้นแต่ว่าอาจจะมีคนพูดถึงน้อยจนกระทั่งคุณอุ๋ยนนทรีเอามาใส่ในหนัง
ครับ
เราก็เลยได้ล่ำลือก็อ๋อมีเรื่องนี้ด้วยหรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ววันหนึ่งคุณป๊อปก็บอกว่าคุณป๊อปมีกระดูกชิ้นนั้นอยู่ในมือ
ครับ
จริงเหรอครับ
คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับคือผมเนี่ยเมื่อก่อนเคยเปิดร้านพระอยู่ที่พันทิพย์ตั้งแต่ปี4กว่านะฮะและผมก็เป็นลูกศิษย์จอมขมังเวทคนหนึ่ง
อือฮึ
คือพยัคฆ์คำพันธ์คือนายกสมาคมพระเครื่องท่านเก่งเรื่องเครื่องรางมากฉะนั้นผมจะต้องดูตะกรุดดูหมากทุยดูของที่เป็นซากสัตว์ดูของอะไรก็ตามที่เป็นแบบ พระลงยันต์มาแบบไหนอันนี้ผมจะต้องมีความรู้จากเรื่องตรงนี้ก่อนและผมก็จะอิงเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นในฉายาผมคำว่าป๊อปองค์ครูเนี่ย องค์ครูนี่หมายความว่า ผมจะซื้อของที่มัน rare item หมายความว่าอย่างสร้างประหลัดขิกมาก็ต้องมีตัวครูหมายถึงว่าใหญ่กว่าเดิมหรือแบบมีดหมอที่มันแบบดูง่ายอันที่พระอาจารย์ท่านใช้ปราบคือผมจะซื้อของที่แบบ100 ชิ้นจะได้สักชิ้นเดียว ของพระอาจารย์นั้นนะฮะแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่พิสูจน์ได้ในเรื่องตัวยันกำกับในเรื่องที่อะไรก็ตามที่เราดูของเก่าเป็นนะฮะ
อืม
ทีนี้กลับมาเรื่องปั้นเหน่งย่านาคเนี่ย ปั้นเหน่งชิ้นนี้เมื่อก่อนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของกำนันชูชาติบ้านสัมพันธ์อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4เมื่อสัก10
อือฮึ
กว่าปีมาแล้วคุณเทพกำแพงชื่อคุณเทพกำแพงเป็นเซียนพระได้ไปเทคโอเวอร์มาหลายร้อยล้านฮะเพิ่นได้ชิ้นนี้มาด้วยนะครับในส่วนของเขาเองนะฮะฉะนั้นในเมื่อผมมีทำธุรกิจเรื่องช่วยเหลือคนไข้เรื่องโรคมะเร็งแล้วผมมีอนุสาวรีย์ของพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจที่สิงห์บุรีนะฮะคุณเทพก็เลยมอบชิ้นนี้ให้ผม นะฮะไว้ในเซฟนานมาแล้วสัก10 กว่าปีที่แล้ว
มอบให้เลยฮะ
มอบให้เฉยๆฮะ
ให้ฟรี
ให้ฟรีครับเพราะว่าผม ทำเกี่ยวกับพ่อปู่แล้วก็มีจิตใจที่ทำเรื่องช่วยเหลือคนไข้ก็มอบให้ฟรีครับมันจะโยงไปอย่างนี้ครับ ผมก็เก็บไว้ในเซฟนะครับพอดีชิ้นนี้มันเป็นชิ้นที่ออกในรายการบางอ้อรายการคุณพระช่วยรายการต่างๆที่ออกมาเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังว่าพิสูจน์ยังไงนะฮะ ผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นของจริงหรือเปล่าผมก็เลยไปให้ หมอผ่าสมองซึ่งเป็นหมอดูพระเก่งๆนะฮะท่านหนึ่งนะฮะเก่งมากเป็นอาจารย์ของผมนะฮะผ่าสมองท่านบอกว่าเป็นชิ้นส่วน ท่านบอกคำแรกว่าบางเป็นของผู้หญิงแน่นอนนะฮะชิ้นส่วนอยู่ที่บางใช่เดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นนี้นะครับ บางนะครับอยู่ในมือผมเนี่ยฮะ ชิ้นนี้บางขนลุก เป็นของผู้หญิงแน่นอนสอง
เป็นกะโหลก
เป็นส่วนของส่วน
ส่วนหนึ่งของผู้หญิง
ครับเป็นของผู้หญิงเพราะบางแน่นอนคำว่าฉันใช้คำว่าบางเป็นของผู้หญิงแน่นอนสองเนี่ย เป็นชิ้นส่วนตรงนี้ตรงขมับตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงขมับเพราะมีเส้นเลือดที่ผ่านนะครับอันที่สาม ที่เป็นจุดตายเลยนะฮะทองคำเปลวที่ปิดตรงกลางปางปั้นเหน่งเนี่ยอายุ100 กว่าปีทองคำเปลวส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปจะเห็นไอ้ทองคำเปลวเนี่ยมันทำไม่ได้ผมสันนิษฐานว่าผมเห็นปั้นเหน่งมาเยอะ เราเห็นหน้าเสืออย่างคุยแต่ว่าผมยังเห็นผมเนี่ยใครมองใครเปิดถาดพระมาเราเห็นพระไว้พระเกศถาดอันนี้คุยไม่คุยแหละผมก็ไม่คุยแหละเปิดหน้าเสือมาไงผมจะดูว่า เนี่ยชิ้นเนี้ย เราไม่รู้ว่าเป็นของย่านาคหรือเปล่าแต่ว่าองค์ประกอบ 4-5 อย่างที่เขาตามกันมาแล้วผมดู ผมเชื่อว่า เก่าจริงแล้วก็ที่ไปเปิดเรื่องคือคุณหนุ่มคงกระพันธ์ครับวันนั้นไปเปิดรายการถ่ายรายการคลิปกับผมมีชิ้นนี้นะเขาบอกอันเนี้ยชิ้นนี้ที่เขาตามมาหลายสิบปีแล้วเป็น10 ปีแล้วตามมาอยู่ที่นี่เองเหรออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เปิดตัวแล้วคุณอ้วนรีเทิร์นคุณก้องปิยะมาถ่ายตามมาขอถ่ายรูปเขาบอกเขาฝันมันก็เป็นเรื่องราวประหลาดที่เขาก็ต้องมาไหว้ชิ้นนี้แล้วผมไม่ได้เปิดตัวว่าอยู่ที่ไหน
อืม อืม
นะฮะก็คือชิ้นเนี้ยที่มือผมเนี่ย
อืม
นะฮะครับ
ขออนุญาตครับ
จะมีอักษ
มีอักษร
รที่
คล้ายๆเป็นยัน
เป็นยันกำกับไว้ครับ
พอแบบนี้ก็ต้องดูด้วยกล้องส่องพระนะครับ
ครับ
แล้วใครเป็นผู้ที่ขีดเส้นถ้ากล้องถ่ายได้ก็จะเห็นนะว่าขีดเส้นที่เป็นยันคล้ายๆยันเนี่ยใครเป็นผู้ขีด
น่าจะเป็นสมเด็จโตครับเขาว่าเป็นคนปราบคนแรกน่าจะเป็นสมเด็จโตพรหมรังสี นะครับตกทอดมาถึงพุทธบาทปิลันนะครับแล้วก็มาถึงกรมหลวงชุมพรแล้วก็มาถึงองค์ชายใหญ่แล้วก็มาจากพระเจ้าผูมาอยู่ที่กำนันชาติอันนี้พูดตรงๆนะฮะคือตามตำนานเป็นแบบนี้ นะฮะ ลองดูตรงกลางกะโหลกครับจะมีทองคำเปลวเล็กๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ
อืม อ๋อเห็นแล้วที่อยู่ในร่องใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับจะมีทองคำเปลวที่แบบเนี่ยเป็น100 ปีครับตรงเนี้ยมันพิสูจน์ได้ว่าคือของที่ทำ40-50 ปีผมก็ไม่เก็บเหมือนกัน ไม่เก็บผมดูออกว่าอันไหนเก่าไม่เก่า
อืม
ผมไม่รู้ว่าใช่ของย่าหรือไม่แต่ว่า
คือไม่รู้
สี่ห้าหลักการใช่ครับ
เรา ไม่รู้
ใช่ครับไม่รู้
ว่าใช่ของย่านาคหรือไม่
ใช่ครับ
ย่านาคก็คืออำแดงนาคพระโขนงนะฮะ
ครับ
วัดมหาบุตรนะครับเรื่องราวที่มีการจารึกเอาไว้จารึกจากสมัยรัชกาลที่3นะครับรัชกาลที่3ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2367 ถึง 2394 ถ้าเราบอกว่าอำแดง นาค มีชีวิตอยู่เอาปีสุดท้ายที่มีการระบุไว้ในเว็บไซต์บอกว่าจากสมัยรัชกาลที่ 3ก็ประมาณว่า
สามใช่ไหมครับ
นั่นแหละ สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีเป็นผู้ปราบนา
ครับ ปราบครับ
งนาคที่มีวิญญาณเฮี้ยนมากเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
สมมุติเรากำลังพยายามจะตีว่า
ครับ
ชิ้นนี้อายุเท่าไหร่ถ้าจริงเนี่ย
เป็นร้อยปีเป็นร้อยปีแล้ว
เป็นร้อยน่าจะใช่
ครับ
ถ้าอยู่ในปีสุดท้ายของรัชสมัยร 3 2394 ลบกับ
รอสามครับ ครับ ครับ
2567 ก็คือ 173 ปีที่แล้ว
ที่ผมเก็บเนี่ยคือปกติผมเห็นปั้นเหน่งมาเยอะข้างบนครับหนาหนาใหญ่ๆแล้วผมเห็นข้างบนปกติเขาจะใช้ผีไต้โหงที่เป็นผู้ชายเขาใช้ปั้นเหน่งเขาทำส่วนใหญ่นะฮะที่ผมถามพระบรมครูที่อาจารย์แต่แปลกผมเล่นมา20 ปีชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวที่เป็นผู้หญิง
อืม
อันนี้มันน่าคิด
แต่เออ
อันนี้ก็น่าคิดอยู่ ครับ
ก็เราก็เป็นผู้หญิงอ่ะสมมติว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นอะไรว่าเป็น
ก็มีทองเก่าไม่รู้เราไม่ระบุได้ว่าของใครแต่ว่าผมบอกว่ามีอายุแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็คือประวัติผมได้รับมาเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์ไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังเอามาทำขายแต่ว่าผมเก็บแล้วผมก็เจอประสบ
เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าของใคร
น่าจะ 2-3 ครั้งเนี่ยผมเอาชิ้นเนี้ยไปถ่ายข้างๆรูปปั้นย่านาคตอนที่ไปออกรายการคุณมดดำในการแฉแล้วก็มันมีลมพัดมันมีใบไม้ปลิวเข้ามามีแบบมันมีปาฏิหาริย์ 2-3 อย่างผมแค่พูดว่าวิญญาณย่านาคเป็นวิญญาณที่มีพระคุณกับพระพุทธศาสนาว่าคนมาทำบุญเนี่ยเงินก็ไปสร้างวัดด้วยพอพูดจบปุ๊บก็มีใบไม้มีอะไรบินเข้ามาคือท่านอาจจะไปเกิดแล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะมีจิตดีๆของท่านหลงเหลืออยู่แค่นั้นเองนะฮะพูดแค่นี้
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าเชิงให้ต้องคนก็งมงายว่าเป็นอะไรต่างๆผมจะพิสูจน์ด้วยว่าวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็ไสยศาสตร์ด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ